สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กันที่โรงโม่หินนะครับ มาจับ เจ้าจิก้าครับผม วังดามหาชน นี่อยู่โรงโม่ครับวันนี้ ไหนจะตัว แจ๋วแจ๋ว <laughs> ดูครับ เราต้องอยู่วะ ใกล้ โอ้ย หล่อมาก ดูก็ตักหินใส่กัน แม่โรงโม่ใหญ่มาก นี่ครับ หินสวยหินสวยมากๆเลยที่นี่ ชอบชอบครับ แม่ไอ้นั่นบุบแล้ว <laughs> วังดามหาชนบุบแล้ว ไอ้สเตนเลสหลุดแล้วนะ <laughs> นี่ครับ สุดหล่อของเรา วันนี้มาวิ่งหินครับ หล่อจัดคันนี้ สุดจัดมากๆโห หน้าเงาวิ่งมาเลย โอ้หินใหญ่ อันนี้เรา กำลัง ขึ้นหิน3/4ครับผม หิน34สอสมบัติ รถตักก็ใช้รถรุ่นใหญ่ครับผม ฮิตาชิ โหดูพลังเขาครับ มหาศาลมากๆ โอ้ หล่อจัดจริงๆวังดามหาชน ทั้งคันครับ นี่ครับรถตัก ประจำโรงโม่ อิตาชิ โอ้โหแรงดันมหาศาลครับแรงกด โอ้โห สุดจริงๆ สีชมพูหวานแหวว รถหล่อประจำทีมงานครับผม เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากัน นี่ครับโรงโม่ อยู่บนเขาเลยนะ ใหญ่มากๆ ดูครับนี่ แรงเยอะจริงๆอันนี้ โห โคตรเท่เป็นไง สุดจัด ของดานมหาชน ซีเบียครับผม จัดหนักจัดเต็มจริงๆ โหดูครับ ล้อใหญ่ บึกบึกวักวักเลยทีเดียว แหม โห เต็มอุ้มครับเนื้อเน้นๆ แหม ลาก12ล้อ ดูโรงโม่ครับ ใหญ่มากๆ ทั้ง ด้านบนนั้นก็จะเป็นหินฝุ่นนะครับหินฝุ่น ด้านบน